At Heinz, we believe it's important to know exactly where the tomatoes in your ketchup come from. That's why every tomato in every bottle of Heinz ketchup has been grown from Heinz seeds. Heinz tomato ketchup. Grown, not made.
พี่ชัยบ้าครับ วันนี้แกไฟแรงมากๆเลยล่ะครับ อยากจะทำอาหารสักเมนูหนึ่งเนี่ยจะทำอะไรดีครับ
ออกตัวแรงอย่างนี้วันนี้เอาเมนูนี้ไปละกันเป็น
อะไรครับ
ไฮเส้นหมี่กรอบไก่สับเห็ดหอม โอเค มีไก่สับ มีเส้นหมี่ มีซีอิ๊วขาว มีเห็ดหอม มีหอมใหญ่ น้ำตาล ผงกะหรี่ น้ำมันงา แล้วก็ไฮซอสหอยนางรม
อ๋อครับถ้าอย่างนั้น
โอเค
เรามาเริ่มทำกันเลยครับ
ได้ อย่างแรกเดี๋ยวเราทอดเส้นหมี่ก่อน เห็ดหอมก่อน
ครับ
เห็ดหอมนี่เราเป็นเห็ดหอมแห้งนะ เราไปแช่น้ำมาแล้ว เพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมกว่าเห็ดหอมสด
แล้วเห็ดหอมนี่เราต้องหั่นยังไงครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นลูกเต๋า
หั่นเป็นลูกเต๋าหรือว่าหั่นอะไรครับ
เช่นเดียวกับหอมใหญ่เราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกัน เราจะเริ่ม ติดไฟก่อน ก็ใส่น้ำมัน
เออพี่เชฟอาร์ครับ
ว่า
เวลากระทอดไก่ทีไรเนี่ยนะครับไก่มันจะติดกระทะทุกทีเลยอะครับ
เหรอครับ
แล้วทำยังไงให้ไม่ติดกระทะครับ
ถ้าเกิดไม่อยากให้ติด เราก็ใช้กระทะเทฟลอนก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเป็นกระทะที่ไม่ให้กระทะเทฟลอนใช่ไหมเนื้อไก่ที่เสร็จไก่ที่มันติดในกระทะเนี่ย
อืม ครับ
เวลาเราใส่ซอสใส่น้ำซุปลงไปเนี่ย ตรงนี้มันจะไปช่วยดึงรสชาติที่แบบออกมาจาก ก้นกระทะของเรา
อ๋อ
อ่าฮะ ต่อไปเป็นไฮซอสหอยนางรมใช่แล้ว
ไฮซอสหอยนางรม ใส่ประมาณกี่ช้อนนะครับ
ประมาณนี้ประมาณ2ช้อนนะครับ
ครับ
โอเคคนให้เข้ากัน ฮะ เสร็จแล้วทีนี้เราใส่น้ำซุป โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่าเสร็จแล้วครับ
สำหรับเมนูนี้ให้มีกรอบไก่สับเห็ดหอมนะครับ
นี่ครับ